สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ แปด เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เราจะมากับหัวข้อแรนดอมที่ว่า ความน่ากลัวในตัวของคุณที่ศัตรูหรือว่าคนที่คิดไม่ดีอิจฉาคุณเขามองเห็นเป็นเรื่องอะไร ส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรมกร เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำ ปราเซอร์ราศีมีนธาตุน้ำ วีนัสราศีพฤษภธาตุดิน แอร์ธาตุลมมิถุนกุม แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน เจมินายราศีมิถุนธาตุลม ซักไซโตเรียสราศีธนูชาธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณถ้าคุณรู้นะคะ มี ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สิบ สิบห้า สามสิบสอง เก้า แล้วก็ สิบหก ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียดอ่านตามหน้าไพ่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ขอตรวจสอบพลังงานของคุณหน่อย ว่าคุณเป็นอย่างไรในสายตาของศัตรูตอนนี้เวลานี้พลังงานของคุณคุณเป็นคนแบบไหนลักษณะนิสัยอย่างไรนะมีความโดดเด่นอย่างไรลักษณะของคุณนิสัยของคุณนะความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาดความโดดเด่นที่มีอยู่ในตัวของคุณนะคะสิ่งที่ศัตรูเห็น The Fool นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ใช้ชีวิตที่อิสระนะเสรีไม่ขึ้นตรงกับใคร คิดอยากจะไปไหนทำอะไรคนเดียวนะคะ ไปได้สะดวกสบาย The Fool เนี่ยนะคะ เป็นคนที่แบบคือไม่ได้สนใจใครอ่ะ ไม่แคร์โลก ไม่แคร์สื่อนะคะ ไม่แคร์คำพูด ไม่แคร์สังคม ไม่แคร์สายตาผู้คนนะคะ เออ ไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียวโดดเดี่ยวนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าเดินทางเนี่ยนะคะ สะพายไปแล้วก็มีสุนัขข้างตัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเรียกว่าทำอะไรสุ่มเสี่ยงคนเดียวด้วยนะคะ เออ แล้วก็ไม่ ไม่สนใจใครด้วย ใครจะพูด ใครจะว่าอะไร The Fool เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เป็นนักแสดง นักแสดงอิสระนะคะ นักร้อง นักแสดง แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่มีความโดดเด่น มีความรู้มีความสามารถนะคะ เกี่ยวกับการร้องเพลง การเป็นนักร้อง เป็นนักแสดงนะคะ หรือว่าทำงานโซเชียล ทำงานอิสระ นะคะ แล้วก็ทำอะไรที่แบบ ไม่ได้สนใจใครนะคะ ก็ทำอะไรเสี่ยงๆนะคะ แล้วก็เดอะสตาร์อีกนะ ก็เป็นคนสวย เป็นคนหล่อนะ เป็นคนดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนไม่สนไม่แคร์คำพูด นะ คำแนะนำ นะ คำเยินยอสรรเสริญยกย่องอะไรไม่สนใจนะ ใครจะชื่นชม ใครจะชิง ใครจะชัง ใครจะด่า ใครจะว่าไม่ได้สนใจอะไร เป็นคนที่รักความสันโดษ นะคะ มีพลังงานของนักบวชนักพรตนะ ที่แบบมีความรู้มีความสามารถสั่งสมประสบการณ์ชีวิตมาเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นนะจึงมีบทเรียน นะ มีในเรื่องของการที่แบบเหมือนได้รับบททดสอบในชีวิตนะ เป็นเหมือนเครื่องตัดสินใจช่วยชี้แนะแนวทาง นะ ให้ตัดสินใจให้เลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการที่คิดว่าถูกต้องแล้วนะคะ เป็นผู้ทรงศีลนะ เป็นผู้ที่รักความสันโดษ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตตลอดเวลา หรือว่าชอบเดินทางไกล หรือว่าชอบเหมือนกับ คือทำธุรกิจการงานนะคะ ชอบเดินทางไปโน่นไปนี่ไปนั่น หรือว่านะมีอาชีพ มีสายอาชีพการงาน หลายๆช่องทางด้วยก็ได้ เป็นคนช่างพูดช่างเจรจา นะ มีความรู้มีความสามารถเกี่ยวกับเทคโนโลยีโซเชียลออนไลน์ต่างๆนะคะ โดดเด่นในด้านของออนไลน์โซเชียลนะคะ แล้วก็พลังงานของคนที่จิตใจดีมีเมตตา เข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ The Sun เนี่ยเห็นไหม มีความสดใสมีความร่าเริง นะ มีพลังงานของการที่แบบคือโดดเด่นน่ะนะ ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็ชื่นชมนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเรียกว่ามีพลังงานของผู้รู้ครูบาอาจารย์เอาชนะอุปสรรคปัญหาเอาชนะพลังงานของคนที่คิดร้ายทำให้ดีได้นะคะ The Wheel of Fortune เป็นผู้รอบรู้ เป็นคนที่โชคดี มีความสำเร็จนะในอาชีพการงาน มักที่จะเหมือนกับว่ามีโชคชะตาเปลี่ยนแปลงชีวิต นะคะ หรือว่าเดินไปตามนะ ชะตาของชีวิตนะ ไปในทิศทางที่ถูกต้อง นี่คือพลังงานของคุณ ในสิ่งที่ศัตรูเห็นก็มองว่าคุณเนี่ย คือทำอะไรในรูปแบบของการที่ชะตาชีวิตกำหนด แล้วก็เป็นคนที่โดดเด่น เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาด นะคะ คืออุปสรรคอะไรไม่มีเกรงกลัวนะคะ ทำตามอำเภอใจได้เลย แล้วก็ไม่สนไม่แคร์ใครด้วยว่าใครจะพูด ใครจะทำอะไรยังไงนะคะ ไม่สนคำชื่นชม ไม่สนคำนินทา ไม่สนว่าอ่ะจะมีพลังงานของกลุ่มคนที่ไม่ชอบไม่สนใจนะคะ แต่ตัวของคุณคือแบบ คือฉันสู้มาคนเดียว ฉันทำอะไรมาคนเดียวลำพังเนี่ยนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่เห็นต้องสนใจใครเลย อารมณ์นี้นะ อารมณ์ที่แบบคือฉันประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะ ฉันล้ม ฉันก็ล้มเพราะตัวเองนะ ไม่มีใครมาช่วยเหลือฉัน ไม่มีใครมาฉุดรั้งฉัน แต่คุณนะคะ มีแค่ไหนคุณก็เหมือนกับมีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันคนอื่น นี่คือสิ่งที่ศัตรูมองเห็นว่า เฮ้ย คุณเป็นคนที่ควบคุมไม่ได้อะนะคะ ควบคุมความคิดควบคุมการกระทำนะคะ ไม่ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรู้สึก ความน่ากลัวอะไรในศัตรูของคุณที่เขากลัวคุณ ขอดูพลังงานของศัตรูหน่อยนะคะ ว่าเขามีความด้อย หรือว่ามีปมอะไรอยู่ในใจหรือเปล่า ศัตรูของคุณเนี่ย มีปมปัญหาอะไรในใจหรือเปล่านะคะ กล้ามาแหยมกับคุณได้ยังไง <laughs> คนที่ควบคุมไม่ได้ คนที่นะคะ เขาไม่สามารถมาควบคุมนะ ชีวิตของคุณได้ ความคิดของคุณได้เนี่ย เขาเป็นใครพลังงานของเขาเป็นคนแบบไหนนะคะ กล้ามาแหยมได้อย่างไรดูพลังงานของศัตรูของคุณนะ The Lover นะคะ เป็นคนรักเป็นคู่รัก นะคะ ศัตรูของคุณเป็นคนรักเป็นคู่รักของคุณนะคะ หรือว่าคนคนนี้ต้องการเรียกร้องความสนใจจากเพื่อนจากสังคมก็ได้นะ หรือว่าเรียกร้องความสนใจจากความรักของคุณ ต้องการความรักของคุณนะ ต้องการเป็นเพื่อนกับคุณ ต้องการเป็นคู่รักกับคุณนะ ต้องการมีความมั่นคงในชีวิต ต้องการปรึกษานะคะ ปรึกษาเกี่ยวกับความรู้ความสามารถที่คุณมีเนี่ยแหละ บางคนท่านก็เป็นเพื่อนเป็นสังคมที่ทำงานเก่านะคะ เป็นพลังงาน The Emperor ที่แบบ คือไม่รู้จะเข้าถึงคุณยังไงอะนะ เพราะว่ามีอีโก้นะ เห็นไหม พลังงานเพื่อนเก่านะ คนรักเก่าสังคมเก่าที่เขาพยายามที่จะแบบเรียกว่าเหมือน เหมือนทำใจยอมรับบางสิ่งบางอย่างนะคะ กับปัญหาเรื่องราวชีวิตของเขาเนี่ยนะคะ โอ้โห พลังงานโดดเด่นมาก สิบถ้วยนะคะ ความอยากที่อยากจะแสดงออกถึงความรักที่มีต่อคุณ อยากเป็นครอบครัว อยากเป็นหนึ่งในชีวิตของคุณ อยากเป็นแฟน อยากเป็นเพื่อน อยากเป็นนะ คนในชีวิตของคุณอะ แต่ไม่สามารถจะเข้าถึงตัวของคุณได้ เพราะว่าคุณควบคุมไม่ได้เลย The Emperor เนี่ยชอบควบคุมนะ ความรักความสัมพันธ์ชอบควบคุมคนที่เป็น เอ่อ ภรรยาสามีนะ ชอบใช้อำนาจข่มขู่นะคะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีพลังงานของความที่แบบ เป็นกลุ่ม narcissist นะคะ แล้วมาเจอเอ่อ super empath อย่างคุณแบบเนี้ยนะ คุณซึ่งควบคุมไม่ได้นะคะ เขาก็เลยมีความรู้สึกเหมือน คือทำยังไงยังไงก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวคุณได้ มีการที่แบบเหมือนเตรียมข้อมูลคิดวางแผนปรึกษาเพื่อนนะ ปรึกษาคนที่รู้จักกับคุณนะ แล้วก็เพื่อที่แบบเหมือนอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะ แต่คุณก็เดินไปกันแหละ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเคยทำเป็นเมินเฉยคุณ เคยอ่ะอาจจะมีตัวเลือกมีคนเลือกนะ มีคนเข้ามาในชีวิตของเขาเยอะแยะมากมาย ตอนนั้นเขาเมินเฉยคุณ แต่ตอนนี้เขากลับเป็นคนที่พยายามวิ่งไล่ตามคุณนะคะ เสียใจมากๆ ทุกข์ทรมานใจมากๆนะคะ ต้องการความรักความอบอุ่น โหยหาความรัก ความอบอุ่นจากคุณ โหยหาความเป็นครอบครัวจากคุณ อ่า นี่คือพลังงานของศัตรูของคุณโดดเด่นที่เพื่อนสังคมนะคะ เพื่อนรักคนรักนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความน่ากลัวในตัวของคุณที่เขาเห็น ไม่เฉพาะนะเจาะจงว่าเขาจะต้องเป็นคู่รักคนรักของคุณ หรือว่าอดีตคู่รักคนรักเขาอาจจะเป็นเพื่อนนะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัว อาจจะเป็นพ่อนะ อาจจะเป็นเพศตรงข้ามกับคุณนะคะ หรือว่ามีลักษณะของความที่แบบเหมือนมีนิสัยของคนที่มีชอบควบคุมคนอื่นนะคะ หัวหน้างานอะไรเงี้ย ความน่ากลัวในตัวของคุณนะ ที่เขาเห็นเนี่ย เป็นอย่างไร เป็นเรื่องอะไร มาดูซิเรื่องที่หนึ่ง วู The Devil นะคะ มีเสน่ห์มาก ขอบอก พลังงานคุณนั้นมีเสน่ห์นะคะ แล้วเสน่ห์ของคุณเนี่ย น่าที่จะเป็นเสน่ห์ที่แบบ คือเหมือนรู้ตัวดีอะว่าตัวเองมีเสน่ห์นะ กับใครบ้าง แล้วก็สามารถที่จะเลือกใช้กับใครได้บ้างนะ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้เสน่ห์พร่ำเพรื่อนะคะ เป็นเสน่ห์ที่แบบอยู่นิ่งๆ อยู่บนบัลลังก์ อยู่เฉยๆนะคะ ไม่ต้องพูดไม่ต้องจาอะไรนะ ก็สามารถที่จะมีเสน่ห์ได้ โดยเฉพาะพลังงานของความมีเสน่ห์เย้ายวนชวนให้หลงไหลของคุณ ไปทำให้ใครคนนั้นเขาเครียด แล้วนะเขาร้อนรนกระวนกระวายใจ ในขณะที่เขาเนี่ยมีแต่คนเข้าหาเขานะคะ แต่ตัวของคุณเนี่ยคือทำแต่งานอย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้สนใจใครเลย คุณนั่งอยู่บนบัลลังก์ของคุณอะนะ สวยๆเลิศๆเชิดๆนะ แล้วก็ไม่ได้เปิดใจต้อนรับใครด้วย แต่คนคนนี้กลับมีความเครียดนะ กลัวว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ยจะไปถูกตาต้องใจคนอื่นเข้า แล้วจะมีคนอื่นนะมาแอบพูดแอบคุยแอบสานสัมพันธ์กับคุณนะ ด้วยความสวยด้วยความหล่อของคุณเนี่ยคือ เสน่ห์ของคุณคือสามารถที่จะพูดหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างคือไม่ว่าจะทำงานนะก็มีเสน่ห์พูดนะเสียงก็ไพเราะน่ารักก็มีเสน่ห์แถมรูปร่างหน้าตาสวยหล่อ perfect อีกนะคะแล้วคุณก็ยังรู้จักบริหารเสน่ห์ตัวเองด้วย The Devil เนี่ยนะคะเสน่ห์ทำให้เขารู้สึกคลั่งไคล้หลงไหลผูกพันบางคนท่านอาจจะมีอะไรลึกซึ้งกันแล้วด้วยนะคะเออเป็นภรรยาเป็นสามีกันมาก่อนนะคะก็ทำให้คนรักเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าหลงไหลคลั่งไคล้หรือว่าบางคนบางท่านก็เป็นเพื่อนร่วมงานสังคมเดียวกันความสวยความหล่อของคุณนะความที่แบบน่ารักสดใสของคุณก็ไปทำให้เขาหลงไหลนะหรือว่าเพื่อนๆสังคมพูดถึงกันนะคะนี่คือความน่ากลัวของคุณเนาะความมีเสน่ห์นะคะเสน่ห์แบบนั่งเฉยๆเลิศๆและความน่ากลัวอะไรของคุณอีกความชัดเจนความเด็ดขาดความยุติธรรมความยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องในความดีงามความเจ้ากี้เจ้าการนะความเป็นผู้นำนะจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างว่านะคะในสถานที่ทำงานหรือว่าในธุรกิจการงานของคุณเนี่ยคุณนะมีอำนาจในการตัดสินใจมีอำนาจในการแสดงออกนะคะคือแบบคือมันต้อง เรียกว่ามันมีในเรื่องของความยุติธรรมอะนะคะมีในเรื่องของการที่ยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องทำอะไรก็คือชัดเจนเด็ดขาดตรงไปตรงมานะเรียกได้ว่าพูดคำไหนคำนั้นนะคะแล้วก็ทำให้เหมือนกับผู้คนเคารพยกย่องชื่นชมสรรเสริญในอาชีพการงานของคุณนะคุณเป็นหัวหน้างานคุณเป็นเพื่อนร่วมงานที่แบบคือฉันนะเป็นคนที่เรียกว่าสามารถบริหารจัดการนะ หรือว่าเป็นผู้นำในการตัดสินใจช่วยเหลือเพื่อนๆสังคมนะคะก็มีความโดดเด่นมากๆน่ากลัวก็คือแบบคือไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรคุณมักที่จะทำงานในรูปแบบของการที่แบบคือชัดเจนกับตัวเองอะนะทำด้วยความถูกต้อง นะคะแล้วก็ซื่อสัตย์ไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นหรือว่าคนอื่นก็เอารัดเอาเปรียบคุณไม่ได้นะคะ พลังงานของความซื่อสัตย์และความยุติธรรมน่ากลัวที่สุดและพลังงานของความที่ เคยได้รับความเจ็บปวด นะความเจ็บปวดเสียใจทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าการได้ถูกนะใครบางคนทรยศหักหลัง นะคะไม่ว่าจะเป็นสังคมเพื่อนหรือว่าคนรัก ทำให้ตัวของคุณเนี่ยได้ เห็นบางสิ่งบางอย่างนะคะกับการที่แบบคือ ต้องใช้ในเรื่องของ ศีลธรรมคุณงามความดีนะเข้ามาข่มจิตข่มใจเลยนะแล้วคุณก็เชื่อว่าคุณงามความดีสิ่งดีงาม ที่คุณทำมาสั่งสมมานะคะ เราไม่ต้องไปตัดสินใคร เราไม่ต้องไปเหมือนกับว่าเออไปตอบโต้ใคร นะคะ ปล่อยให้คนคนนั้นได้รับผลของวิบากกรรมที่เขาทำกับคุณเองนะคะ คือเป็นในรูปแบบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเชื่อว่าอ่ะคนคนนั้นที่คิดไม่ดีทำไม่ดีใส่ร้ายป้ายสีคุณนะ หรือว่าทำอะไรไม่ดีมีร้ายกับคุณท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตของเขาคนคนนั้นนะจะช้าหรือว่าเร็วเนี่ย เขาก็ต้องได้รับผลกรรม ความน่ากลัวของคุณ คือไม่จำเป็นที่จะต้องไปตัดสิน หรือว่าไปลงโทษใครที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณนะปล่อยให้เขาเจอกับโชคชะตาวิบากกรรมเลยนะคะทำดีย่อมได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วนะคะ ความน่ากลัวก็คือแบบ คือไม่ต้องไปเสียเวลา เนาะเอาเสียเวลากับคนที่เหมือนกับว่าคือทำร้ายเราเห็นไหม The Wheel of Fortune เห็นไหมกงล้อของโชคชะตาเนี่ยมันย้อน ย้อนพลังงานบางสิ่งบางอย่าง เพราะตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่โชคดีนะคะ มีในเรื่องของเอ่อความรู้ความสามารถ มีเรื่องของความเก่งความฉลาดนะคะ รอบรู้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ แล้วคุณก็เข้าใจถึงพลังงานของการที่เป็นผู้ให้ นะ เป็นผู้ที่มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันนะ ช่วยเหลือเผื่อแผ่ผู้อื่นนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบคือไปทำอะไร หรือว่าไปสนใจพลังงานแบบนั้น เพราะว่าพลังงานที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณเนี่ยมันจะสะท้อนย้อนกลับไปหาคนที่คิดร้ายเอง คุณอยู่เฉยๆ คุณนิ่งๆนะ คุณเหมือนกับว่าคือได้รับ ในพลังงานของความเจ็บปวดนะ คำพูดนะ หรือว่าการกระทำของใครบางคนที่ทำร้ายคุณเนี่ยนะ คุณให้ความรักให้ความหวังดีกลับไป แต่คนคนนั้นอาจจะคิดร้ายทำไม่ดีกับคุณท้ายที่สุดแล้ว เขาก็หนีไม่พ้นในเรื่องของพลังงานสะท้อนย้อนกลับ เขาก็อาจจะไปเจอคนที่ลักนิส เอ่อ ลักษณะนิสัยแบบเขานะคะ คือ คนทำไม่ดีกับใคร คิดไม่ดีกับใคร ท้ายที่สุดแล้วก็ไปเจอคนที่นิสัยไม่ดีเหมือนกันนั่นแหละนะ ฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจ และความน่ากลัวในตัวของคุณน่ะเป็นพลังงานของความมั่นคง ในอาชีพการงานนะคะ มั่นคงในเรื่องของการที่แบบคือ จิตใจที่แน่วแน่ จิตใจที่ เหมือนเมื่อเจอสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ บางสิ่งบางอย่าง ตัวของคุณเนี่ย คือชีวิตหน้าที่จะเจอในเรื่องของปัญหาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างความวุ่นวายปั่นป่วน นะ สร้างปัญหาให้กับคุณ สร้างความเดือดร้อนให้กับคุณนะ คุณเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่น เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะ แต่ท้ายที่สุดแล้ว มักที่จะถูกทรยศนะ หักหลัง โดยเฉพาะเพื่อนสังคมคือเรามีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปัน เราให้สิ่งดี เราพูดสิ่งดีๆ เรามีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ช่วยเหลือคนอื่น แต่คนคนนั้นกลับคิดทรยศหักหลังคุณท้ายที่สุดแล้ว เขาก็จะได้เจอพลังงานของคนที่ทรยศหักหลังเช่นกันนะคะ แต่ชีวิตของคุณอาจจะไปได้ดีมีความสุขนะคะ จิตใจของคุณจะมั่นคงมากขึ้น เข้มแข็งมากขึ้น นะคะ เออ เหมือนคุณแบบ เหมือน ถูกคนที่ทรยศหักหลังไปอาจจะเป็นบางคนบางกลุ่มเท่านั้นแหละนะแล้วคุณก็ได้เรียนรู้ถึงการที่แบบเหมือนไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปแคร์ไปสนใจพลังงานของคนที่คิดร้ายทำไม่ดีท้ายที่สุดแล้วนะเขาจะได้รับบทลงโทษ นะโดยที่คุณไม่ต้องนะไปทำอะไรเลยพลังงานคนเหล่านี้นะคะคือเขาจะเจอในเรื่องของการที่ตัวของคุณเนี่ย น่าที่จะมีเซนส์หรือว่ามีในเรื่องของ จิตวิญญาณนะสัมผัสรับรู้ ถึงบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะว่า คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสังคมไหนๆก็ตามเพื่อนบุคคลรอบข้างหากมีใครคิดอยากจะทำร้ายทำลายคุณนะคะด้วยความดีของคุณด้วยความที่ตัวของคุณเป็นคนที่แยกแยะออกนะคะไม่ว่าจะสวมหน้ากากเข้ามาหาคุณหรือว่านะคะต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างเนี่ยนะคะตัวของคุณเนี่ยรู้ดีแหละนะคะแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับว่าไปตอบโต้ แม้เราจะรู้ว่าคนคนนั้นคิดไม่ดีทำไม่ดีกับเรานะแต่เรารับรู้ไว้นะแล้วก็เมินเฉยนะคะแล้วก็เหมือนกับไม่สนใจพยายามที่เหมือนกับเรียกว่า เออ ให้อภัยให้อโหสิกรรมนะคะแล้วตัวคุณเนี่ยเหมือนจะได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะแม้จะเปลี่ยนใครบางคนนั้นไม่ได้หรือว่าคุณอาจจะเปลี่ยนพลังงานของศัตรูกลายเป็นพลังงานของคนที่กลับมาคิดดีกับคุณก็ได้นะคะฉะนั้นตัวของคุณเนี่ย จะมีพลังงานของความเมตตากรุณาปราณีส่วนคนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณนะเขาจะได้รับผลกรรมในสิ่งที่เขาทำกับคุณในสิ่งที่เขาคิดร้ายในสิ่งที่เขาพูดไม่ดีกับคุณนะคะ ความดีปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ นะมันก็อาจจะมีพลังงานของใครบางคนที่เหมือนกับว่ามีความอิจฉานะมีความคิดอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณเนี่ยนะคิดอยากจะทำของคิดอยากจะทำคุณไสยนะคิดอยากจะทำลายชีวิตความมั่นคงในชีวิตของคุณนะครอบครัวของคุณเนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า อิจฉาแล้วก็ไม่ชื่นชมไม่ชอบนะเหมือนกับคิดอยากจะทำลายแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณเนี่ยมันเป็นพลังงานเหมือน เอ่อคนเก่าๆเจ้ากรรมนายเวรเก่าๆที่อยากจะ กลับมาในชีวิตของคุณด้วยก็ได้นะคือไปไม่รอดอะนะเป็นพลังงานคนที่ไปไม่รอดเอาตัวไม่รอดนะคะไปแล้วก็ อยากจะกลับมานะแต่คุณเนี่ยเหมือนกับเรียกว่าหน้าที่จะไม่ได้สนใจนะคุณมีเป้าหมายใหม่คุณมีชีวิตที่ดีแล้วนะคะฉะนั้นนะก็เลยทำให้เหมือนคนที่ทำร้ายคุณหรือว่าคิดไม่ดีกับคุณหรือว่าเหมือนกับอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเพราะว่าเห็นว่าตัวของคุณเนี่ยคือแบบเป็น เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ตัวของเขาน่ะมีความมั่งคั่งหรือว่ามีความสุขนะคะ กลับมาไม่ได้ เพราะว่าคุณไม่ต้องการอีกแล้ว ความน่ากลัวของคุณคือเด็ดขาดนะคะกับพลังงานเก่าๆ หรือว่าเจ็บแล้วจำนั่นเอง และความน่ากลัวของคุณเนี่ย คือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสังคมบุคคลรอบข้าง ที่เขาเห็นนะคะเขาพูดถึงกัน เป็นในเรื่องของการที่คุณสามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะเรื่องของธุรกิจการงานเก่ง ฉลาดนะคะ เป็นคนที่มีไหวพริบ เป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะในเรื่องของการที่สามารถเอาตัวรอดได้อะเป็นคนที่สามารถทำธุรกิจการงานนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะตลอดเวลานะทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์นะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ เรียกว่าหน้าที่จะ คือมองมองมาแล้วเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัยอะไร แต่จริงๆแล้วสามารถปรับเปลี่ยนนะคะเออฉากหน้าอาจจะดูเป็นคนใสๆง่ายๆเรียบๆไม่มีอะไร แต่ภายในเนี่ยเป็นคนฉลาดลึกนะคะ รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมคน จึงเป็นคนที่เหมือนกับทำธุรกิจการงานด้วยเนี่ยนะคะ คุณจะเป็นคนที่เรียกว่า มีในเรื่องของไหวพริบ มีในเรื่องของการที่แบบลงทุนทำนะต่อยอดธุรกิจการงานคุณนะคะ ประสบความสำเร็จร่ำรวยนะคะเป็นคนฉลาดแหละนะแต่มักที่จะไม่แสดงออกนะเป็นคนที่ดูเหมือนกับว่า เออ เข้าไม่ถึงนะบางคนนะคะบางคนจะเหมือนกับเรียกว่ามีขอบเขตนะหรือว่ามีพื้นที่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ศัตรูนะเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนเหมือนดูไม่มีอะไร ดูไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรแต่เข้าถึงได้ยากนะเปลี่ยนแปลงได้เร็วนะคะเรียกว่า The Temperance เนี่ยคือเปลี่ยนแปลงเหมือนสายน้ำอะนะคะหรือว่าปรับเปลี่ยน นะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์เหตุการณ์ หรือว่าปรับตัว เอ่อ ในเรื่องของการที่เข้ากับผู้คนได้นะคะหรือว่าคือไม่ไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง นะให้คนอื่นได้เล่นงานอะนะคะเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้แล้วก็เอาตัวรอดได้เก่งนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่ศัตรูเห็นนะคะก็เป็นเป็นการชื่นชมจากศัตรูหรือว่าคนที่คิดไม่ดีกับคุณฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ